ทุกวันเนี้ยทุกภาคพี่แปลหมดเลย
พี่ก็อย่าเพิ่ง spoil นะครับ มี sound จัดเต็มภาพสวยๆ ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ไหมครับพี่
ใบเนี้ยเป็นใบที่โดนทวง มากกว่าหนึ่งครั้ง
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆทางบ้านไหมครับ
น้องๆครับ ภาษาไทยยากที่สุดในโลก
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าแบบอนิเมะแวนการ์ดนะครับหรือการ์ดที่ทุกคนเล่นกันอยู่นะครับใครเป็นคนแปลครับแล้วมันแปลยังไงให้แบบเราสามารถอ่านได้เข้าใจแล้วก็รู้เรื่องครับในวันนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ว่าผมได้รู้จักกับเขาผู้นั้นนะครับก็คือชายผู้อยู่เบื้องหลังงานแปล ซึ่งผมเองก็ต้องขอสวัสดีพี่นิวด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องแบบยอมรับตรงๆเลยว่าอนิเมะแวนการ์ดนะครับช่วงแบบ2-3 ปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าแบบช่องแต่ละช่องเนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอีฟอย่างเงี้ยที่มาเป็นแนวแบบสาวน้อยอะไรอย่างงี้หรือ overdress เองที่แบบจู่ๆว่าแบบบ้าจี้เน้น slice of life ไปเลย แล้วก็จนกระทั่ง will+Dress ครับที่มาในธีมของทัวร์นาเมนต์เนี่ยเรียกได้เลยว่าแบบแต่ละทีมเนี่ย mood and tone เนี่ยแทบจะแตกต่างกันพอสมควรเลยครับ
คือมันเปลี่ยนแนวจริงเว้ยแต่ว่ามันยังมีความจุดร่วมอยู่ก็คือตัวละครแล้วก็การ์ดเกมก็คือไม่คิดว่าเป็นงานยากอะไรนะก็แค่คิดว่าเขาเปลี่ยนไปเรื่อยเราก็เป็นนักแปลที่ดีก็คือเราก็หาข้อมูลแล้วเราก็ตามไปเรื่อย
เออผมขอถามพี่หน่อยได้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นในการแปลแบบอนิเมะเกี่ยวกับการ์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยพี่เริ่มต้นจากอะไรเหรอครับ
ครับผม อือฮึ พี่เข้าวงการแรกๆเนาะก็คือที่หลักๆที่พี่แปลอนิเมะอยู่ก็คือช่องเก้าการ์ตูนนี่แหละ
อืม
แล้วก็จะไปเจอพวกรุ่นพี่ที่แบบรุ่นที่เราอยู่มัธยมแล้วเขาแปลอะพอเราขึ้นมามหาลัยมันขึ้นมาไปทำงานรุ่นนั้นอ่ะเขาก็ออกไปทำล่ามทำอะไรกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นที่ในวงการนักแปลอนิเมะมันเหลืออยู่เราก็ไปเสียบ แล้วพอมาอยู่มาวันหนึ่งมีรุ่นพี่แบบโอ้ปรมาจารย์เลยเขาทักมาว่าสนใจแปลอนิเมะไหมการ์ดเกมแล้วก็การ์ดเกมเลยวะ การ์ดไฟเป็นกาบอกอ๋อเคยได้ยินชื่อแต่ว่าไม่เคยแปล แล้วก็เขาเสนอมาเป็นภาคสองก็คือAsia Circuit เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านละเฮ้ยไม่เคยดูภาคแรกเลยว่ะต้องไปหาภาคแรกมาดูเท่าไหร่นะ50กว่าตอน
อืม
แล้วก็แปลภาคสองไป โดยที่ไม่คิดเลยไม่คิดเลยตอนนั้นก็คือแบบอ๋อเอาก็อนิเมะเรื่องหนึ่งภาคหนึ่งก็ทำไปตั้งแต่นั้นตั้งแต่ภาค Asia Circuit จนถึงทุกวันเนี้ยทุกภาคพี่แปลหมดเลย
อ๋อก็คือแบบพี่อยู่เบื้องหลังหมดเลยใช่ไหมตั้งแต่แบบเอเชียสกิจเลยจนถึงภาคปัจจุบันที่เรานั่งดูกันแบบลุ้นแทบตายอย่าง
ใช่ครับ
will+Dress เนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอด
คือคนแปลภาคแรกสุดเลยนะ เขาเป็นผู้หญิง
อืม
เขาไม่ค่อยถนัดสิ่งที่เรียกว่าการ์ดเกมส่วนเราเนี่ย เล่น Summoner Master มาตั้งแต่มต้น รู้ว่าอ๋อการ์ดเกมคือมันเป็นอย่างนี้เขาจะขายอย่างนี้มีกติกาแบบนี้อันนี้คือขี้โม้เพื่อขายของอันนี้คือขี้โม้เพื่อ story อะไรพวกเนี้ยเรา get ไง
อืม
พอเราจับได้ปุ๊บเลยยาวเลย
ก็คือพอมีพื้นฐานเกี่ยวกับการ์ดเกมอะไรพวกนี้ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำให้การแปลเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบถนัดขึ้นใช่ไหมครับถามหน่อยได้ไหมครับพี่ถ้านับตั้งแต่ Asia Circuit มาไทยก็จะตั้งแต่ปี
ครับผม
2015 โอ้ก็เกือบ7-8 ปีแล้วนะครับถามหน่อยได้ไหมครับพี่ว่าแบบพี่ชอบอะไรเกี่ยวกับเมะแวนการ์ดบ้างไหมครับตั้งแต่ที่พี่แบบแปลมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วมันก็มีความเป็นโชเน็นนะ
อืม
มันก็เป็นการ์ตูนแบบลุ้นๆวิพลังมิตรภาพ บทอะไรอย่างเงี้ยไทยคุงอะไร เออมันดูได้เรื่อยๆนะ มันดูเรื่อยๆแล้วก็พอเราไปจับได้ว่าอ๋อเดี๋ยวตอนเนี้ยไอเนี่ยแม่งต้องแพ้เพราะอะไรเพราะการ์ดชุดใหม่มามันจะมาเสริมไอตัวนู้นอะไรพวกเนี้ยกลายเป็นเรามานั่งลุ้นแล้วก็มานั่งขำในตรงนี้มากกว่าไอคนเขียนบทมันก็ช่างกล้านะไอคนทำการ์ดออกมาขายมันก็ช่างกล้านะไอพวกเรานั่งดูแล้วก็ช่างกล้าเนาะ
อืม ก็มันเป็น make card นะพี่มันก็มีความขายของด้วยกับ
เออ
action อะไรอย่างนี้ will+Dress เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าถ้าย้อนกลับไปภาคเก่าอย่าง overdress อะที่เน้นในแง่ของ Slice of Life อย่างเงี้ยแล้ว will+Dress มาอย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นจุดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย will+Dress อะครับมีจุดแตกต่างอะไรจากอนิเมะการ์ดไฟท์แวนการ์ดที่พี่เคยแปลมาก่อนไหมครับหรือถ้าเทียบกับ overdress เลยครับ will+Dress มันแปลง่ายหรือแปลสนุกกว่าหรือเปล่าครับ
มันแปลง่ายกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นภาคทัวร์นาเมนต์ คือไม่ต้อง
อืม
overdress will+Dress หรอกภาคแรกภาค G เนี่ยมันก็จะต้องมีส่วนที่เป็น เนื้อเรื่อง Slice of Life ใช่ไหมแล้วมันก็ต้องแบบเอ้ยไอ้นี่ฟอร์มทีมไปแข่งแล้วมันก็จะเข้าภาคทัวร์นาเมนต์ถูกไหม
อืมครับ
มันเป็นกราฟขึ้นลงของอนิเมะการ์ดเกมอยู่แล้วอะแค่ว่า will+Dress มันเป็นกราฟขึ้นของภาคการแข่งขันเท่านั้นเองแต่ง่ายขึ้นครับเพราะว่าไม่ค่อยพูดเยอะเน้นพลังขี้โม้
เออขอถามหน่อยได้ไหมครับพี่ตั้งแต่พี่แปล will+Dress มาเนี่ยคือส่วนตัวผมอะผมดูถึงตอนที่10ผมไม่รู้ว่าพี่ดูถึงตอนไหนนะครับพี่ก็อย่าเพิ่ง spoil นะครับขอถามหน่อยนะพี่แบบดูมาจนครบ12ตอนเนี่ยพี่ชอบตัวละครไหนที่สุดเลยครับตั้งแต่แบบพี่ทำซับ will+Dress มาครับ
ก็ชอบอุราระจังนั่นแหละ
อืม
ก็เป็นสีสันมีตัวน่ารักน่ารักมาเพราะแบบเมกุมิก็แบบ เดี๋ยวเองก็เท่เดี๋ยวเองก็ตามจีบจันจีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มันไม่มีตัวที่แบบทำให้ใจฟูอ่ะอุระระมาแล้วโอเคตัวนี้ cute การ์ดเล่นง่ายเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายน่ารักขายดูสบายๆเชียร์แล้วโอเคก็เลยชอบอุระระ
ใช่ส่วนตัวผมก็คิดเหมือนพี่เลยเพราะว่าอุระระมันเป็นเหมือนตัวแทนของคนดูใหม่อ่ะพี่มันเลยทำให้แบบเข้าถึงได้ง่ายมากกว่าอันนี้ขอถามเกี่ยวกับวิธีการแปลแล้วกันเพราะว่าในหัวผมอะพี่เวลาพี่แปลเมะอย่างเงี้ยพี่อาจจะได้แบบดูเมะแบบมี sound จัดเต็มภาพสวยๆก่อนใครเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบสะกดสะกดสะกดเขียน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 แล้วก็แบบอ่ะส่งให้ทางบูชิไปแล้วให้ทางบูชิไปทำซับอย่างเงี้ยความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ไหมครับพี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เลยเหรอ
เรานักแปลเราได้ดูก่อนจริงแต่ว่าเป็นภาพร่างนะครับเป็น draft นะครับขาวดำนะครับมีเสียงพากย์ให้ก็บุญแล้วบางตอนมีซาวบางตอนไม่มีซาวตอนที่ไม่มีซาวนี่ปวดหัวมาก จับ feeling ลำบากโอ้ยอะไรเงี้ย
โอ้คือ
คือเวลาเราแปลนะเวลาเราแปลเราต้องดูสิ่งที่เรียกว่าบริบทเนาะ
ครับ
แล้วก็ feeling เวลาเราจับ feeling ของหนังของตัวละครอะตัวสคริปต์ที่เป็นเนื้อหาประมาณ 70% ส่วน feeling แบบออกมาจาก inner เนี่ย 30% ถ้าไม่มีซาวปุ๊บ30 30นี่หายไปเลย
ใช่ถูกเพราะว่าต้องบอกตามตรงเลยว่า
เยอะอยู่นะ
sound effect กับ mood and tone มันสำคัญมากเลยพี่มันเป็นตัวคุม mood and tone เลย
ใช่ครับ คนแปลยังไม่ได้ดูตอนเต็มเลยก็ดูเท่าภาพร่างแหละครับไม่ได้ดูภาพเต็มไม่ได้ดูซาวสีลงสีเหมือนทุกคน
อืมอย่างนี้นี่เองเวลาพี่แปลเมะยาว24นาทีเงี้ยพี่ใช้เวลาแปลนานแค่ไหนล่ะครับอารมณ์แบบจะเขียนรวดเดียวเลยไหม2-3 ชั่วโมง6ชั่วโมงอย่างนี้หรือว่าแบบหนีไปทำอย่างอื่นบ้างไปกินซุกี้ตีน้อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ค่อยกลับมาแปลต่ออะไรอย่างเงี้ยครับพี่
นายคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะเมตรหนึ่งตอน
ส่วนตัวผมเคยทำงานทำซับมาก่อนนะพี่8 หรือ 6 ชั่วโมงมั้ง
ถ้าเป็นแวนการ์ดนะพี่ใช้อยู่2 ชั่วโมง
เฮ้ยไวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
2 ชั่วโมงนี่คือแปล draft แรกคืองานแปลนะครับมันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนคือแปลทีเดียวแล้วจบเลยบางคนแปลแล้ว rewrite หนึ่งทีบางคนแปล rewrite หนึ่งทีแล้วก็อีกทีหนึ่งเป็นสองทีของ will+Dress เนี่ยพี่จะใช้แบบว่าแปลสดก่อนหนึ่ง draft แรกประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็ส่งทำ timing ทำ time code แล้วก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งก็ถ้ารวมกลับมาดูอีกทีด้วยก็เป็น3 ชั่วโมงแล้วกันอ่ะแต่เชื่อไหมว่าต่อให้ตรวจ หนึ่งรอบสองรอบก็เจอผิด
อืม
สมองมนุษย์มาสมองมนุษย์ไม่มีใครไม่มีสมองมนุษย์คนไหนสมบูรณ์แบบมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ใช่
human error อยู่แล้ว เราได้แต่
ครับ
ลดให้มันเหลือน้อยที่สุดและหวังว่ามันจะไม่พลาดในจุดที่เป็นสำคัญอย่างตอนหนึ่งอย่างที่คุยกันว่าตอนหนึ่งเราพี่แปลพลาดไปเรื่องอายุของอุระระ
อ๋อใช่ครับที่เราคุยกันหลังไมค์นะครับเดี๋ยวเผื่อคนก็ดู
นึกออกไหม อันนั้นเราก็แบบอุ้ยอุ้ยแบบเออพอเห็นเขาเม้นเราก็แบบเฮ้ยเออว่ะกลับไปเช็คแบบเออนี่พลาดจริง
ครับ
เราก็ต้องไปอุดว่าตอนนั้นเราพลาดทำไมอ๋อตอนนั้นพลาดเพราะว่าเอ้ยตอนแปลเราไม่ได้เปิดสคริปต์ญี่ปุ่นนี่หว่าเราฟังอย่างเดียวจากนี้แปลปุ๊บเราก็ต้องขึ้นอีก window หนึ่งเลย ดูสคริปต์100%
มาเราพักจากเรื่องเมะกันบ้างเดี๋ยวผมขอมาถามพี่เรื่องการ์ดกันบ้างดีกว่าโดยเฉพาะภาค D Standard นะครับคือมันแปลโดยใช้แบบบาลีสันสกฤตเยอะมากเลยพี่อ่ะยกตัวอย่างเช่นสักตัวหนึ่งแล้วกันผมว่าเอาของ deck ของมิเรแล้วกันพี่คือชื่อญี่ปุ่นมันเขียนว่าโฮเอนริวอาหิงซาพี่ ซึ่งอังกฤษมันเขียนว่า Seal Blaze Dragon อาหิงซาใช่ไหมซึ่งผมแปลเป็นมังกรผนึกสี่ชาติอหิงสาเว้ยแต่พี่แปลเป็นแบบมังกรเพลิงผนึกอหิงสาอย่างเงี้ยถามพี่หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมพี่ถึงแบบแปลแล้วแบบใช้คำศัพท์แบบเทอมแบบง่ายๆในการแปลให้แบบคนดูเข้าใจอะครับแทนที่จะใช้แบบศัพท์แบบสีชาติอย่างเงี้ยเพราะว่าสีชาติเองก็แปลเป็นแบบสีของเปลวเพลิงได้เหมือนกันอย่างนี้พี่
ทำไมถึงคิดว่าพี่ไม่ได้ใช้ล่ะ <laughs> แค่ใบนี้ไม่ได้ใช้เท่านั้นเองเราดูการ์ตูนเนาะแล้วเราชอบคำเนี้ยเราชอบชื่อเนี้ย มันไม่ได้แปลว่าคุณนักแปลคนนั้น ไม่ได้ใช้คำนี้กับตัวอื่น คือนักแปลเขามีสิ่งที่เรียกว่าคลังคำศัพท์ของเขาอยู่แล้วคำไวยพจน์คำบาลีสันสกฤตคำสำหรับการ์ตูนคำที่เอาเท่ไว้ก่อนอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีคลังของเขาอยู่ พอเราต้องมาแปลชื่อการ์ดเนี่ย ข้อหนึ่งเลยคือมันต้องไม่ซ้ำกัน ตัวนี้ใช้ชื่อนี้ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งใช้อีกคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วความหมายไม่หลุดไปจากคันจิ
อืม
ก็แค่ว่าใบนั้นพี่ไม่ได้ใช้สีชาติ แต่พี่ก็ไปใช้สีชาติกับตัวอื่น แต่ถ้าคันจิเนี่ยมันมีสองสามนัยยะ เราก็ต้องไปดูว่า การ์ดใบนี้เราก็ต้องดูรูปการ์ดใช่ไหมว่ามันเข้ากับนัยยะนี้หรือเปล่า แล้วเราก็เลือกมา สุดท้ายแล้วการตัดสินใจว่าจะใช้ชื่อนี้เป็นชื่อ Official หรือเปล่า ก็คือคิด and คิด แต่ก็คือเราก็ถามสมมติว่าเราเจอใบที่แบบเฮ้ยใบเนี้ยถ้าให้ผมแปลแบบไม่มีข้อจำกัดผมจะแปลแบบนี้ แต่ถ้าคุณเอาไปขาย player เด็กๆ น้องๆอ่ะเขาเห็นคำนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไง เพราะบางทีเราไม่ได้คนแปลไม่ได้รู้จักลูกค้าขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าลูกค้าของคนแปลคือ Kid and Kid แต่ Kid and Kid ลูกค้าของ
ใช่
Kid and Kid คือ player
อืม
ใช่ไหมเราต้องอาศัย
ถูกครับถูก
Kid and Kid ให้เขาไปถาม player ให้ต้องไปปรึกษาเขาไปเป็นประมาณนั้นมากกว่า
อืมก็คืองานแปลแต่ละส่วนเนี่ยก็คือต้องผ่าน QC ของ Kid and Kid ด้วยว่าแบบเราเอาชื่อเนี้ยไปทำ marketing อะไรพวกนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพื่อแบบสรุปสั้น
แล้วก็ต้องถามเขาเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วใครจ่ายตังค์เรา
ๆอ๋อ
ถ้าคิดอย่างนี้เราตังค์จากไหนจาก player
ใช่
มันเป็นทอดๆอย่างนี้ เราต้องหาจุดกึ่งกลางระหว่างศิลปะกับค่าจ้างให้เจอ
อืม เออ
เพื่อจะดำรงชีวิตในฐานะนักแปลฟรีแลนซ์ต่อไปได้
โอเคครับจะพูดยังไงเดียคือแบบพี่เคยมีแบบ moment แบบแปลการ์ดแบบผิดพลาดอะไรพวกนี้ไหมครับพี่
ต้องบอกว่าแปลชื่อการ์ดนะสำหรับชื่อการ์ดนะครับ ไม่ได้แปลทุกใบ ไม่ได้แปลทุกชุด แปลเป็นช่วงๆ ตอนที่เราแปล Asia Circuit แล้วเราเข้ามาทำโปรเจกต์เนี้ย คือเขาก็มีการ์ดชุดแรกของเขาเอาไปแล้วดึงออกไหมซึ่งพวกนั้นอ่ะเราไม่ได้แปล
ครับ
คือพูดตรงๆว่าก็ยังบ่นอยู่เลยว่าแปลอะไรวะไอ้การ์ดเกมมันการ์ดเนี่ย คือพอเราแปล Asia Circuit เราก็ต้องเอาการ์ดของ art เก่าๆมาดูใช่ไหมเพราะว่าเราต้องใช้อ้างอิงเหมือนกัน
ครับ
อย่างแบบมีใบหนึ่งที่แบบหงุดหงิดมากเลยอะอะไรวะกระสุนผีปอบอะ
อ๋อ อ๋อเป็นน้ำผมจำได้เป็นน้ำผมจำได้อยู่
เออชุดใหม่ๆเนี่ยให้ผมแปลไหมครับ เพราะว่าหงุดหงิดโว้ย ประมาณสักภาค3ภาค4 Legion ประมาณภาค Legion แล้วก็ G ยุคแรกๆอย่างเงี้ยจะเป็นพี่แปลชื่อการ์ดกับ flavor แต่ว่าเทคความสามารถเนี่ยไม่เคยได้แปลนะ
อืม
เพราะว่านั้นเป็นเรื่องของทีมงานเขาไอตอนนี้ใช้คำนี้ไอตอนนี้ใช้คำนั้นแล้วอันนี้แปลกอันนี้ไม่แปลกเนี่ย อันนี้คือพี่ดูแลแค่ ครึ่ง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  ช่วงกลางๆเท่านั้นเอง
อืม โอเคครับเวลาแปลพวกการ์ดอะไรพวกเนี้ยมีจุดไหนมั้งไหมพี่ที่แบบควรระวังอ่ะผมมีตัวอย่างให้ด้วยอย่างเนวาน่าจีวาอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ร่างใหม่ของเนวาน่ามันสามารถอ่านได้เหมือนกันว่าเนวาน่าศิวะแต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดมันเรียกมันว่าศิวะตรงๆเลยเนี่ยรับรองได้เลยว่าแบบคนที่แบบนับถือพราหมณ์ฮินดูอะไรแบบเนี้ยก็ต้องไม่โอเคอ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนคำเรียกเป็นจีวาอะไรเงี้ย
ทำไมเรียกเนวาน่าแต่เรียกศิวะ แล้วทำไมเนวาน่าเป็นเนวาน่าทำไมไม่เรียกนิพพานนิรบาล
อ๋อ
เออ ศาสนาพุทธของญี่ปุ่นกับศาสนาพุทธของเราไม่เหมือนกันไทยอันนี้ขอเข้าศาสนานิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ
ได้ครับ
ศาสนาพุทธเถรวาทเนี่ยก็คือโลกมนุษย์เทวดาบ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 าขึ้นเป็นนิพพานมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือหลุดไปแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอีกชั้นตรงกลางไอ้ชั้นเทพทั้งหลายของเขาอ่ะ มันจะอารมณ์เดียวกับพวกเทพกรีกเทพโรมันคือไอ้ layer เนี้ยของพุทธไทยไม่มีแต่ของญี่ปุ่นเขามี เพราะฉะนั้นเขาจะดึงมาเป็นชื่อการ์ดชื่อตัวเทพทั้งหลายทั้งปวงเขาก็มีเทวดาทั้งหลายจากตำราพุทธ เหมือนกันแค่ว่าเราคนไทยไม่คุ้น
อืมครับ
เวลาดึงคำศัพท์มาญี่ปุ่นเขารู้สึกว่าเป็นคำธรรมดาเขาเหมือนเขาใช้ ซุสโอดิน เฮอร์คิวลิสเขารู้สึกว่าเหมือนเขาใช้คำแค่เนี้ย แต่พอเป็นไทยแล้วแบบ
อืม
โอ้ มังกรนิพพานมหาจักรพรรดิศิวะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบโหต้องกราบไหว้แต่ญี่ปุ่นเขาไม่รู้สึกอย่างนั้น
อืม
มันเป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมเรานักแปลก็ต้องดูว่าคำไหนใช้แล้วดราม่าไม่ดราม่า
แล้วมีประเด็นอื่นไหมนอกจากพวกศาสนาอะไรเงี้ยอย่างที่พี่เคยบอกว่าแบบเผื่อการ์ดในอนาคตด้วยอย่างเงี้ยครับมันเป็นควรเป็นข้อควรระวังไหม
อ๋อ ข้อควรระวังคือ แปลเท่แปล over ได้แต่อย่าแปลเกิน ถ้าแปลเกินเนี่ยต้องมานั่งลุ้นอนาคตเลยเพราะว่าเราอย่างรู้กันว่าการ์ดเกมมันจะต้องมีร่างใหม่มันจะต้องมีชื่อใหม่
อืม
แต่มันไม่ใช่ว่าชื่อใหม่แล้วมันชื่อใหม่ไปเลยคือมันชื่อใหม่แต่มันยังลิงก์กับใบเดิมถ้าเราแปลของเก่าแล้วแบบมันต่อไม่ได้อะตัวใหม่มันต่อ keyword นี้ไม่ได้เงี้ยเราจะมีปัญหา
โอ้แต่ว่าเห็นพี่พูดเรื่องแบบเนวาน่าจีวาผมรู้เลยว่าพี่ต้อง research มาเยอะแน่เลยผมถามพี่หน่อยครับเวลาแปลการ์ดแต่ละใบเนี่ยผมรู้แหละบางใบพี่ต้อง research มาล่วงหน้าแต่ว่าแบบมีบางใบมากที่พี่แบบเออกูด้นสดได้แล้วกันวะแปลแบบด้นสดไปเลยอย่างเงี้ยมี moment แบบนี้ไหมครับ
ขั้นแรกก็คือได้เรารู้ชื่อการ์ดใบใหม่ search ก่อน search วิกิก่อนเลยดูหน้าตามันก่อนหน้าตาเนี่ยจะบอกมันเป็นมังกรมันเป็นอัศวินมันเป็นเอลฟ์มันเป็น อะไรก็ตามมันไม่ใช่มนุษย์มันเป็นมนุษย์มันเป็นเอเลี่ยน ญี่ปุ่นออกอย่างนี้อังกฤษออกอย่างนี้แล้วไทยล่ะจะใช้ไหนจะอิงอังกฤษอิงญี่ปุ่น อย่างเงี้ยเราต้องดูเป็นทีละขั้นทีละตอน ก็พักหลังๆที่แปลไม่ค่อยซีเรียสแล้วนะก็คืออิงญี่ปุ่นไปดีกว่าเพราะว่า คนไทยอ่ะพอเด็กไทยไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามจะมีความรู้สึกว่าญี่ปุ่นเท่
อ๋อใช่ครับ
อะไรที่มาจากญี่ปุ่นแล้วคุณไม่อิงญี่ปุ่นอ่ะคุณไม่เท่
อืมถูกถูก
เพราะฉะนั้นถ้าจะขายเด็กอิงญี่ปุ่นไปก่อน
อืมใช่
ยกเว้นที่มันแบบห่างกัน คนละเรื่องจริงๆค่อยกลับไปอิงอังกฤษหรือว่าภาษาต้นทาง
ขอถามหนะพี่พี่เคยมีประสบการณ์ว่าแบบเห็นการ์ดชื่อนี้แล้วแบบพี่งงว่าแบบเราจะแปลไทยยังไงดีไหมพี่เคยมีประสบการณ์ไหม
โอ้ยเพียบ
ยกตัวอย่างมาสักใบได้ไหม
เพียบเพียบเพียบไอ้พวกแก๊งอัศวินเนี่ยหงุดหงิดที่สุดเลยนะ
อืม
ไอ้พวกแก๊งอัศวินเนี่ยทั้งตั้งแต่ยุค Royal Paladin Gold Paladin Shadow เนี่ย เอาอย่าง Gold Paladin แล้วกัน พวกอัศวินแห่งแสงยามเช้าอย่างเงี้ย คือแบบ ฉันรู้แหละว่าแบบพระอาทิตย์ขึ้นแสงมาคุณเป็นอัศวินถือโล่ถือหอกยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด แต่คันจิแม่งมาประมาณ5แบบที่ต่างกัน
อืม อ๋อ
พอเป็นภาษาไทยคุณก็ต้องหา5คำที่มันมีความหมายเกี่ยวกับแสงตอนเช้าแต่ไม่ซ้ำกัน
อืม
แสงอรุณแสงอุษา แสงตะวัน อะไรอะ แสงสนธยาอย่างเงี้ย พูดหัว
อืม
และญี่ปุ่นใช้คำต่างกัน
ครับ
ญี่ปุ่นใช้คำต่างกันคุณไม่สามารถมารวบเป็นคำเดียวกันได้ ก็เป็นงานของนักแปลเหมือนกัน
อืม มันมีจะมีอยู่ใบหนึ่งไหมที่พี่เคยส่งคุยกับผมอะชาฮาร์ลอตแวมเพียพี่แบบ
อ่า
รู้สึกแบบหมั่นไส้มันไหมหรือว่าแบบไม่รู้แบบจะแปลไงดีแบบให้คนอ่านรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คำเนี้ย มันเป็นชื่อที่แบบคือพี่ไปเช็ครากศัพท์มามันเป็นภาษาเยอรมัน มันแปลว่าสีแดงนี่แหละ scarlet นี่แหละเราก็แบบเฮ้ยมันก็ดูแบบแวมไพร์นึกออกปะพอเป็นแวมไพร์ก็แบบเฮ้ยมันก็ต้องยุโรปนิดนึงเราก็เลยไปเรียกอ้างอิงจากคำเยอรมันมา
อืม ครับ
แต่มันดันไม่ตรงกับเสียงคาตาคานะญี่ปุ่น
อืม
ใบเนี้ยเป็นใบที่โดนท้วง มากกว่าหนึ่งครั้ง มากกว่าหนึ่งครั้งเพราะเหมือนมันจะมีสองร่างปะ
อ๋อเออสามล่างครับพี่สามล่างแต่ส่วนใหญ่มันก็อ่านว่าชาคาลอตมันก็อ่านว่าชาคาลอตอยู่ดีอะพี่
มันจะมีมากกว่าหนึ่งร่าง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็คือโดนคิดแอนคิดที่ประสานงานอยู่เขาท้วงมาแบบว่าเอาใช้คำนี้เหรอครับ พี่ก็บอกไปแค่ว่าผม research มานะภาษาต้นทางมันเป็นอย่างนี้แต่ว่า มันไม่ตรงกับคาตาคานะก็ช่วยไม่ได้ก็หลังจากเคสนั้นมาก็จะพยายามอิงญี่ปุ่นไปก่อน
อืมอย่างนี้นี่เองพี่มีอะไรอยากจะบอกน้องๆทางบ้านไหมครับว่าแบบอุ้ยพี่ครับผมอยากลองแปลการ์ดบ้างอยากลองทำซับอนิเมะบ้างอะไรเงี้ยเออพี่อยากจะบอกอะไรกับน้องๆทางบ้านไหมครับ
น้องๆครับ ภาษาไทยยากที่สุดในโลก สั้นๆครับ เวลาเราเป็นนักแปลเนาะเราแปลจากภาษาอะไรก็ตามนะครับจากอังกฤษจากญี่ปุ่นแต่ว่าเราแปลมาสู่ไทย ทำไมบริษัทถึงอยากได้คนไทยแปลเพราะว่าเราเป็น native เราเป็นเจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นเนี่ย ญี่ปุ่นคุณเก่งแค่ไหนอังกฤษคุณเก่งแค่ไหนคุณได้ N1 อะไรโทอีกเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าภาษาไทยคุณไม่แน่น งานคุณมีปัญหา อย่างสมมติว่าเรียนญี่ปุ่นคุณก็ต้องเรียนแล้วก็ไปสอบวัดระดับถูกไหม5 ระดับ5ระดับ4ระดับ3
ครับ
2 1พอแล้วคุณก็ต้องมีพื้นฐานภาษาไทยว่าภาษาไทยคุณไม่วิบัติ คุณใช้ถูกต้องตามไวยากรณ์มันมีไวยากรณ์อยู่มันมีศัพท์ไทยอยู่มันมีภาษาเขียนมันมีภาษาพูดมันมีภาษาวัยรุ่น ตอนไหนเราควรใช้อันไหน การสะกดคำถูกไหมงานแปลเป็นงานละเอียดอ่อน คือเหมือนจะง่ายเหมือนจะง่ายก็ง่ายเหมือนจะยากก็ยากจริงแล้วพี่คิดว่านักแปลเหมือนคนทรง
อืม
เราต้องเป็นคนส่งให้เจ้าของผลงาน สมมุติเราแปลนิยายสักเล่มหนึ่งเนี่ยเราต้องนึกภาพว่าเราเป็นคนส่งไปสิงร่างนักเขียนแล้วเรามี
อืม
skill ภาษาไทยเราไปอยู่ในหัวนักเขียนนักเขียนอยากเขียนอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่รู้ภาษาไทยแต่พอเขามีเราเป็นร่างทรงปุ๊บเขาเขียนได้เราต้องเป็นร่างทรงให้เขา หาประสบการณ์นิยายหางานวรรณกรรมที่เป็นงานวรรณกรรมระดับดีๆหน่อยอย่างพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ เก็บศัพท์เข้าคลัง บางทีเราไม่รู้หรอกเราจะได้ใช้เมื่อไหร่แต่พอถึงเวลาแล้วเฮ้ยคำนี้ฉันเคยอ่านมันใช่ป่าวะเอาคำนี้ไป search เฮ้ยใช่ว่ะแล้วคุณจะได้ใช้ได้
ก็บอกได้เลยว่าคุยกับพี่เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่สนุกมากเลยครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยครับ เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะเชิญแบบบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับการ์ดเกมนะครับมาพูดคุยอะไรอย่างนี้อีกในอนาคตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม